ป๊าด <laughs>
อืม
เฮ็ดหยังล่ะแม่มาลุกคุกคุณ
โอ้ยฟ้าวกับฟ้าวพ่อเอ้ยย้านตกรถย้านตกคิว
<laughs> อื
<laughs>
ม
ส่งของก็มีคิวเด้อพ่อ
ครับ
ถ้าตกคิวมันก็ช้านะ
ส่งไข่ตั๊กแตนให้พี่น้องตัวนี้
จ้า อืมอืมสองโลพู้นละหลายอยู่
บ่ ป๊าด ออฟฟิศแม่คือรกคักแท้วะ
<laughs> โอ
โอ้
ยออฟฟิศเงินล้านเนาะพู้นมีเจ้าของพร้อม
<laughs> โอ้ ออฟฟิศคนสวนเป็นจั่งซี้ตั่วนี่เนาะ ปู๊ย ว่าคักแน่แท้วะ
มีผู้นอนให้กำลังใจ
ครับ โอ
พร้อม
้ ป๊าดโถ ป๊าดโถ
คักบ่
อืม ขายของออนไลน์พี่น้องเอ้ย
เออ
ครับผม
เป็นจั่งซี้
แม่ใหญ่ก้างออนไลน์ครับ
นะ
ขายหลายอย่างหลายแนวครับผม ขายพันธุ์หญ้า ขายไข่ตั๊กแตน ขายตั๊กแตนสดนำครับพี่น้องเอ๋ย มื้อนี้ก็สิไปหลายพื้นที่หลายจังหวัดอยู่ดอกตี้นี่เนาะไข่ตั๊กแตนเนี่ยครับพี่น้อง
จ้ะหลาย ขึ้นพู้นละนครสวรรค์
กล่องละหนึ่งขีด อืม นครสวรรค์
ระยอง
ระยอง
ทั่ว ทั่วทุกภาคเลยเด้อ
อืมมุกดาหารครับ อุบลราชธานีก็มี โอ้ย หลายพื้นที่เนาะ
ค่ะเอากล่องให้แม่หน่อยค่ะ
ครับ เลี้ยงพี่น้องเอ้ย เลี้ยงเลี้ยงเลี้ยงครับผม สร้างให้เป็นอาชีพมั่นคง เฮ็ดให้มีรายได้สม่ำเสมอ ให้เลี้ยงปากเลี้ยงท้องเจ้าของครับพี่น้องเอ้ย ครับ เลี้ยงใหญ่แล้วก็ขายเองเด้อครับพี่น้องเด้อครับ พยายามขายเองให้มันเป็นครับพี่น้อง บ่ว่าจะขายหยังล่ะครับผม ขายไข่ขายตัวตั๊กแตนครับผม ขายเองครับพี่น้อง เป็นแม่ค้าเองลองเบิ่ง มันก็สิได้พออยากพอกินเด้ครับ อย่าไปฝากความหวังไว้กับผู้อื่นคักหลายครับ
พ่อ
ห่าเทื่อเขาบ่ซื้อเราสิเสียเส้นเดะ
แม่มีโปรอยู่เด้อ
ครับว่าจั่งใด
ซื้อห้าขีดแถมหนึ่งขีด
โอ
โปรแม่นะ
้
<laughs>
<laughs> ไข่ตั๊กแตนครับพี่น้องเอ้ย ผู้ใดอยากได้ก็โทรสั่งกันเข้ามาครับผม สิบ่ได้รอโดนสักเท่าใดเนาะช่วงนี้เนาะ
บ่โดน
ครับ เพราะว่าฝนมันเบิดแล้วครับพี่น้อง
เหมือด
ตั๊กแตนก็ขยันไข่อยู่ว่าเถาะไป
ค่ะ
ครับ อยากได้ก็โทรสั่งเข้ามาเด้อครับพี่น้องเด้อครับ ขีดละหกร้อยบาทคือเก่าครับผม เพิ่นว่าซื้อ ซื้อ ถ้าซื้อเป็นโลแถมขีดหนึ่งบ่
จ้ะ
ปาดโธ่ครับ ใจใหญ่แท้ครับ
แถม แถมในกล่องต่างหากกันแล้ว
ซื้อ
แถมต่างหากอีกพร้อม
โอ้ ครับผม ในกล่องก็แถมต่างหาก
ใช่ ค่ะ
แถมพิเศษอีก
ต่างหาก
หนึ่งกล่องก็ต่างหากอีก
จ้ะ จ้า
อ๋อ ครับผม ถ้าพี่น้องซื้อ อ่า สมมุติว่าซื้อหนึ่งกิโลเนาะ
ค่ะ
สิได้สิบกล่อง กล่องละขีดเนาะ
จ้า
ครับ รวมแถมก็เป็นสิบเอ็ดกล่อง
โอ
อ้ืม เอาเอาเอาให้เข้าใจตามนี้ครับผม พี่น้องครับ พากันเลี้ยงครับพี่น้องเอ้ย เลี้ยงให้ได้เงินได้ทอง เลี้ยงให้ขาย เลี้ยงแล้วก็ขายให้เป็นครับ ครับใส่ถุงไปขายหรือว่าทอดขายก็ได้เด้อครับพี่น้องครับเหลือทอดเหลือใส่ถุงขายแล้วเฮาจังขายให้พ่อค้าคนกลาง ครับถ้าผู้ใดมีตู้แช่ก็เด็ดปีกแช่ตู้ไว้ครับพี่น้อง
ค่ะ
ไว้ถ้าขายเป็นตั๊กแตนสดครับผมส่งให้พี่น้องป้องไปทั่วประเทศประไทยคือจังของเฮาเนี่ยครับผมส่งตั๊กแตนสดครับพี่น้องแพ็คละสองร้อยเก้าสิบเก้าบาทครับไข่ตั๊กแตนก็ขีดละหกร้อยบาทพันยากะกระสอบละสามร้อยบาทเนี่ยครับพี่น้องขายออนไลน์ครับผมบ่ว่าพี่น้องเพิ่นสิอยู่ภาคใต้ภาคเหนือ ภาคอีสานภาคกลางครับผมก็สิเห็นเฮาเบิดครับผมเพราะว่าเฮามีช่องทางการติดต่อหลายช่องทาง เทิง TikTok เทิง YouTube เทิง Facebook เทิงเพจ เนาะ
ค่ะ
ครับ
อืม
ผู้เพิ่นเห็นเพิ่นอยากได้เพิ่นก็ติดต่อเข้ามา
ค่ะ
ครับจังซี่ล่ะครับพี่น้องเอ๋ยครับ ผู้ใดว่าอ่า ขายยากขายซ่า เฮ็ดบ่เป็นดอกมันเป็นตายากก็อย่าฟ้าวอย่าฟ้าวท้อเด้อครับพี่น้องเด้อครับอย่าฟ้าวลงความเห็น ว่าเจ้าของเฮ็ดบ่เป็นครับพี่น้องอย่าฟ้าวบูลลี่ความสามารถเจ้าของให้เฮ็ดเบิ่งสาก่อนครับแม่ใหญ่ปลายฟ้าก็บ่เป็นมาตั้งแต่เกิดดอกเลาก็ได้ เลาก็มาฝึกมาหัดเอาอยู่นี่ล่ะครับเลาก็เพิ่งสิเป็นหว่าง สองสามปีนี่ล่ะแม่ใหญ่ปลายฟ้าก็ได้ครับแต่กี้ก็ขี้อายขดอยู่คือลิ้นนี่
อา
ครับบ่กล้าเว้าบ่กล้าแสดงออกครับ บ่กล้าฮอดสบตาคนพุ่นละแหมเลาเป็นคนขี้อายครับ เลาเพิ่งสิมาบ่อายหว่างสองสามปีนี่ล่ะครับผมเป็นแม่ค้าขายของออนไลน์หลายอย่างหลายแนวเด้แต่กี้เพิ่นก็ได้ครับซุมื้อก็ขายคือกันครับ
อืม คือกัน
ครับผลิตภัณฑ์ความสวยความงามเพื่อสุขภาพก็มีครับ แต่ตอนนี้เพิ่นหันอ่าเน้นเน้นมาทางอ่าตั๊กแตนครับ ตั๊กแตนตั๊กแตนสดแน่ไข่ตั๊กแตนแน่ครับส่งให้พี่น้องครับทุกทิศทั่วไทยเว้าซะยังไงครับผมราคาเสมอต้นเสมอปลายครับพี่น้องราคาเก่าราคาเดิมราคาแบ่งปันราคาฉันพี่ฉันน้องขีดละหกร้อยบาทตักไอ้ไอ้ไข่ตั๊กแตนครับผม เนาะพี่น้องเอ๋ยไผอยากได้ครับผมก็ติดต่อเข้ามาไผมีปัญหาก็อยากปรึกษาหารือก็โทรมาปรึกษาแม่ใหญ่ปลายฟ้าได้คือกันครับผม
อืม
เนาะ
จ้ะ แต่ว่ามื้อนี้ฟ้าว ๆว่ะ
อ่าครับผมเป็นมาลูกคุกขุนตัวเล่าก็ได้
ก็เลย บ่ เออเลยบ่มีเวลาได้เว้านำ
ครับ นั่นแล้ว
ย้านตกคิวแล้ว
ครับ ออเดอร์หลายมันเป็นจั่งซั้นครับเฮ็ดเป็นตารวยตารวย
รวย
แต่ก็บ่รวยจักเทื่อ
รวยรวยค่ะ
ครับ เราเรา เลาใจดีครับ พี่น้องเอ๋ยครับเฮาขายในบ่แม่นว่าขายหวังเอารวยมื้อหนึ่งมื้อเดียวเนาะ น้ำซึมบ่อทรายอาชีพเกษตรกร ได้เทื่อเล็กเทื่อน้อยมื้อเล็กมื้อน้อยสะสมกันไปครับพี่น้องครับผมเฮ็ดให้ได้ทุกมื้อเฮ็ดให้ได้ทุกสัปดาห์เฮ็ดให้มีเงินใช้ทุกเดือนครับผม
ว่าจะให้มาขาย
มันก็อยู่ได้เท่านั้นล่ะอยู่บ้านเฮาอยู่เรือนเฮาบ่มีค่าอ่าน้ำค่าอ่าบ่มีค่าค่าเช่าว่าต่อไปเขาบ้านบ่ได้เช่าเขาบ่ได้ซื้อครับ พี่น้องเอ้ยมันก็เหลือใช้เหลือกินว่าแต่อย่าค้าน อย่างอมืองอเท้าให้รู้จักขวนขวายทำมาหากินประกอบอาชีพที่สุจริตเป็นสัมมาชีพเพิ่นว่าฮ้วยมันก็สิร่ำสิมันก็สิมีเงินมีทอง ตั่วแม่นบ่ครับเหลือใช้เนาะ
นี่ จ้า
เงินเหลือใช้เนาะแม่เนาะ
จ้า
ครับผม
อย่านั่งอยู่ซื่อ
ครับ
อย่า อหย่างก่อนอย่านอนตื่นสายอย่าอายทำกินอย่าหมิ่นเงินน้อย
ครับ
อย่านั่งคอยวาสนา
อืม
ไปดูหมอพระบอกว่าสิรวยว่าเฮ็ดหยังอ่ะ
อืม
นั่งถามรวย
<laughs> อย่ารอแต่ถูกหวยหลายว่าติ
เออ แม่
โอ้ครับผม พระท้วงว่าสิรวยว่าติ
เออ
โอ้ยพระขี้ตั๋วเด้หั้นเนาะครับ บางคนก็ขี้ตั๋วพระก็ได้เออตั๋วให้ไม่ออกดีใจ
เอ้า
ตั๋วให้ไม่ออกดังปึงก็มีพระผู้ลางคน
ถามเพิ่นเนาะ
ตั๋วล่อกินข้าวก็มีผู้ลางคนก็ได้แม่นบ่ <laughs>
เอาถามเพิ่นสิรวยบ่เพิ่นก็ว่ารวย
เออ อืมครับรวยแล้ว ถามพ่อพ่อก็สิว่ารวยอยู่หั้นล่ะบ่อยากเว้าขัดใจคนเด้แม่นบ่ครับ
อืม
ข้าน้อยสิรวยบ่อ๋อรวยแล้วญาติโยมเอ้ยรวยรวยรวยเจ้ารวย อืมเจ้าบ่ทุกข์บ่จนดอกอีกบ่โดนเจ้าก็สิมีเงินแสนเงินล้านมันก็สิว่าไปจั่งซั้นตั่วแม่นบ่ไผสิว่าโอ้ยเจ้าสิทุกข์สิยากไปทางหน้าเด้อสิได้กินข้าวนำเขาบ่ล่ะถ้าว่าจั่งซั้นแม่นบ่
แม่
ครับเป็นจั่งซั้นเพราะฉะนั้นนี่นี่ล่ะให้มั่นใจในความสามารถเจ้าของครับผมขยันอดทนแสวงหา ขวนขวายตั้งอกตั้งใจทำมาหากินบ่ว่าอาชีพใดครับพี่น้องเป็นอาชีพที่มีเกียรติทั้งนั้นเป็นอาชีพที่น่าภูมิใจครับเฮาเฮ็ดได้นี่แฮ่งดีใจหลายครับคือแม่ใหญ่ปลายฟ้าได้ ยิ้มซุมื้อเลา
อืมยิ้มรับทรัพย์
ครับ เลายิ้มรับทรัพย์ทุกมื้อคัรับผมบ่ได้แต่งตัวสวยงามคือบ้านคือเมืองเขาดอกครับผมแป้งบ่ได้ทาเล็บบ่ได้ทา
คร บ
ผมบ่ได้ หวี
อ๋อ
แข้วก็บ่ได้สีห่าลางมื้อว่า
ได้เงินเขาละ <laughs>
<laughs>
สุดอ่ะสุด
เออครับ
สุดกินสุดเที่ยวสุดเดียวค่ะ
<laughs> โอ้ครับผมอาชีพเกษตรกรมาลุกคุคุณครับเอาจั่งซี้ละครับพี่น้องเอ้ยครับยังดีตัวมืออ่าทุกมื้อนี่มันมีช่องทางการทำมาค้าขายครับเป็นอ่าขายแบบออนไลน์ครับก็ดีเหมาะสำหรับผู้ที่ขี้อายผู้เว้าบ่เป็นผู้เว้าบ่เก่งครับก็ขายออนไลน์ก็โอเคเดะล่ะครับก็ได้ขายผู้บ่มีเวลาย่างเลาะบ้านก็ขายออนไลน์เด้อครับพี่น้องเด้อสร้างเพจขึ้นมาก็โปรโมตโฆษณาเพจเจ้าของเฮ็ดให้คนเห็นสินค้าเฮ็ดให้คนเห็นผลิตภัณฑ์ของเจ้าของเดี๋ยวเขาก็โทรมาซื้อดอกคือแม่ใหญ่ปลายฟ้านี่ครับเว้าหลายยายห่างก็บ่ดีเลาก็ใจร้ายเอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนเนาะครับพี่น้องเนาะครับซอยเราเฮ็ดเวียกก่อนครับผมสวัสดีครับ
เราฟ้าว
<laughs>